จากทิศเหนือ จดทิศใต้ จากทิศตะวันออก จดทิศตะวันตก ขณะนี้ มีพี่น้องลูกเสือทั่วโลก อาจจะจัดกิจกรรม ของลูกเสือ มีการเล่นรอบกองไฟดังเช่นกองลูกเสือ ยุวกาชาด พุทธิโสภนได้กระทำในวันนี้ ขอให้กิจการของลูกเสือ ได้ลุกโชติช่วงชัชวาลเหมือนกับแสงไฟ ขอให้กิจการของลูกเสือ ยุวกาชาดของพุทธิโสภน ได้เจริญรุ่งเรือง ก้าวไปเหมือนกับแสงไฟที่ สว่างไสว ในบัดนี้ข้าพเจ้าก็ขอให้การเล่นรอบกองไฟของโรงเรียนพุทธิโสภน ได้บรรลุล่วง ตามกิจกรรมของโครงการ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ปกป้องคุ้มครอง พี่น้องลูกเสือ และยุวกาชาดโรงเรียนพุทธิโสภน ได้ อยู่อย่างมีความสุข กิจการของลูกเสือโรงเรียนพุทธิโสภนและยุวกาชาดเจริญรุ่งเรืองตลอดไป ขอเปิดการเล่นรอบกองไฟของลูกเสือและยุวกาชาด ของโรงเรียนพุทธิโสภนณบัดนี้